สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีพ่อมากของพี่
สวัสดีครับ ครับผม
เมื่อคืนดูตี 10 เดียว
จริงๆไม่ได้ชื่อมากฮะ
มาก
ชื่อมาร์คครับ
ค่ะเป็นไงคะวันนี้มางาน
<coughs> ครับ
Midnight
ใช่ฮะก็มีเป็น Midnight Sale ฮะที่จริงๆเขามีทุกปีครับผมแล้วก็ปีนี้ก็โอ้ได้มีส่วนมาร่วมด้วยฮะมาร่วมสนุกด้วย
ค่ะ น้องโอก็เซลล์กับเขาด้วยเหรอคะ
ผมไม่ได้เซลล์ฮะคือผมมาเป็นตัวแทนบอกเขาว่าเนี่ยมี
อ๋อ
Midnight Sale อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็
ค่ะจะได้มาช้อปปิ้งกัน
ใช่ฮะแล้วก็มีแบบว่าถ้าเราช็อปครบ 2,000 เนี่ยก็มีร่วมสนุกไป pool party กับโอ้ด้วยฮะ
อุ้ยจริงเหรอคะโอ้โหพี่อยากจะไปด้วยฟินจุงเบย
ใช่ฮะ ฟินแน่นอนฮะผมอย่างพี่แจ็คไปเนี่ยผมโยนพี่แจ็คลงน้ำเลย
เหรอ เอาพี่อยากไปดูน้องโอ
ก็มี pool party เขาต้องลงน้ำต้องลงน้ำอยู่แล้ว
อ๋อแล้วพี่โอลงไหมอ่ะ
ลงสิครับ
ชุ่มฉ่ำกันเลย
ชุ่มฉ่ำเลย
ค่ะแสดงว่าก็ต้องมาช็อปกันระหว่างวันที่บอกใช่ไหมคะ
ใช่ฮะก็ระหว่างวันที่บอกตั้งแต่วันที่27ถึง วันที่1เลยฮะก็คื
ใช่ 1 เมษา
อมาได้ทุกที่ฮะ
ค่ะ
ที่เห็นอยู่ข้างหลังฮะมาได้หมดแล้วก็
เดอะมอลล์เอ็มโพเรียมนู่นนั่นนี่มากมาย
ใช่เนี่ยมาได้หมดแหละแล้วก็
ค่ะ
คุ้มอะมาที่นี่ยังไงก็คุ้มแล้วก็ของเขาก็เยอะด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ผมว่ามันดีตรงที่ว่าเวลาเราเขามีเซลล์เนี่ยบางทีเวลาน้อยฮะ
ค่ะ จริง
แต่ว่าเนี้ยคือเขาเซลล์ถึงเที่ยงคืน
จริง
อย่างแม่โอ้เนี่ยเป็นขาช็อปอยู่แล้วแม่ผมจะรอ Midnight Sale ทุกปีฮะใช่คือ Midnight Sale นี่แกจะรอที่หน้าห้างแกพุ่งเข้าไปเลยคนแรกฮะ
พี่โอ้เมาแม่ทำไม
ไม่ได้เมาแม่คือเล่าให้ฟังว่าคือมันคุ้มไงฮะ
อ๋อ ค่ะ
ใช่เราต้องมาจัดการแล้ว
ต้องมากัน ค่ะเพราะว่าเราจะได้ร่วมสนุกกับน้องโอด้วย
ครับ ใช่ครับ
ร่วมสนุก
ร่วมสนุกครับผมก็มาเลยครับมาช็อปกันเยอะๆจะได้มีโอกาสไป
ค่ะ
pool party กับโออะไรเงี้ยโอก็
ค่ะ
ยินดีครับเดี๋ยวผม ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ารับรองว่าจัดเต็มแน่นอน
ค่ะพูดถึงหนังบ้างใกล้วันฉายแล้ว 28 มีนาตื่นเต้นไหม
ครับ โอ้โหอันนี้หนักเลยฮะตอนนี้คือใจผมนี่เต้นทุกวันเลยฮะคือเรียกว่าผมเดินไปไหนผมรู้สึกบอกว่าตื่นเต้นมากฮะเพราะว่าใกล้ใกล้ใกล้วันเข้ามาทุกทีแล้วเราก็ถ่ายหนังเรื่องนี้เหนื่อยมากแล้วก็ผ่านอะไรแบบเยอะมากอะไรเงี้ยแล้วเป็นครั้งแรกของโอ้ด้วยฮะที่ร่วมงานกับ
พรุ่งนี้ ค่ะ
GDH ครับ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่า อย่างน้อยที่สุดไปดูหนังเรื่องนี้ต้องมีความสุขฮะ
อืม
คือไปดูแล้วก็ยังไงก็ต้องหัวเราะกลับบ้านแน่นอนแล้วก็มีเรื่องของความน่ากลัวเรื่องของผีอะไรเงี้ยมีอยู่แล้วแล้วก็ เป็นอีกมุมมองมึงนะพี่เพราะว่าหนังเราชื่อพี่มาก
ใช่บางคนอาจจะมองว่าแบบเอาของเก่ามาทำพังหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่บางคนก็บอกว่าทำไมทำแบบนี้มาลบหลู่ท่านหรือเปล่าลบหลู่ย่านาคเปล่าอะไรเงี้ยต้องบอกเลยว่าเราไม่มีการลบหลู่อะไรย่านาคแต่อย่างใดฮะคือนี่เป็นการตีความแล้วก็เป็นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นฮะแล้วก็เราได้ขออนุญาตย่านาคอะไรเรียบร้อยครับแล้วก็ไปดูนะครับไม่ต้องคิดมาก
ค่ะ เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะ
เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นอีกมุมมองหนึ่งของผู้กำกับอะไรเงี้ยแล้วก็อยากให้ไปดูครับ
ค่ะใส่ฟันดำด้วยนี่สำคัญ
ทาฟันดำด้วยอันนี้คือเป็นเอฟเฟกต์นี่ส่งตรงมาจากฮอลลีวูดเลยฮะ อันนี้คือแบทพิทเคยทาฮะ
อ๋อเหรอ
เปล่าฮะอันเดียวอันทุกคนใช้อะครับผมอันนี้
จะได้ไปถามพี่โต้งค่ะแต่ว่ามีข่าวกับนางเอกตลอดเลยตอนนี้
ใช่ฮะก็เขาก็บอกนางเอกผมเป็นนางมือเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ยังไงคะ มือที่สามมือที่สี่มือที่แปดไป
มือที่สามนางเอกเป็นใช่ก็ไปเรื่อยครับผมก็สงสารน้องเขาก็มันไม่เกี่ยวอะไรผมก็
ค่ะ ค่ะ
คุยกับน้องเขาปกติอะไรเงี้ยก็ถ้ามีอะไรผมคืบหน้าผมจะบอกแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ
ค่ะ ค่ะแต่มันค่อนข้างตกใจว่าตัวเองบอกว่าคุยกันอยู่อะไรเงี้ยหลายคนก็ตีความว่าเป็นแฟนกันแล้ว
ใช่ คนก็คิดไปอย่างนั้นครับแต่ว่าไม่มีอะไรครับถ้ามีก็จะบอกครับ
ค่ะ เขาต้องคุยกันเนาะเพราะทำงานด้วยกัน
ใช่ครับ
ถ้าไม่คุยก็ ไม่รู้
ก็แปลกๆแล้วฮะครับผม
ค่ะจะถามอะไรอ๋อพี่โอเป็นพี่โอมเหรอคะ
ครับ
ไม่อริสยานี่เขาเป็นตัวละคร
อันนี้ผมได้ยินมาเหมือนกันฮะแต่ว่าไม่ได้สนใจอะไรฮะครับผม
เออค่ะ รู้สึกไงที่ถูกโยงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
ก็มัน
รู้สึกหรอ
ไม่รู้สึกอะไรฮะผมก็เฉยๆครับแล้วก็รู้สึกว่า
ค่ะ
บางเรื่องมันเราก็ เราไม่รู้เรื่องเราก็ไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องจริงๆฮะเขาแค่เขามีมาผมก็ไม่ได้สนใจอะไรฮะ
ค่ะค่ะไม่ แต่เราก็นั่นแหละเนาะ
เราก็ทำงานต่อไปฮะ
ค่ะ
พี่มากนะครับวันที่ 28 มีนาครับผมแล้วก็
28 มีนาค่ะ รอบสื่อ26
26ฮะแล้วว่า
ขายของมาก
จะมาช้อปปิ้งนะฮะช้อปปิ้งวันที่27ถึงวันที่1ครับ
ใช่ ที่นี่ก็มีโรงหนังด้วย
ที่นี่ก็มีโรงหนังกันเนี่ยช้อปปิ้งเสร็จเที่ยงคืนก็ดูหนังต่อ
ขายของมาก
ครับช่วงนี้ขายของฮะ
ตัวเองจะไปญี่ปุ่นตอนไหนอะถ่ายละคร
ไปญี่ปุ่นวันที่28ครับ
ไว้
ครับ วันหนังเข้าครับวันที่พี่มากเข้าก็ไปญี่ปุ่นนะ
อ้าวเหรอคะไปถ่ายกับน้องแต้ว
ครับ ไปถ่ายกับแต้วครับ
ค่ะแล้วตุ๊ดล่ะคะ แซวเล่น
เดี๋ยวพาไปด้วย
แซวเล่นละครหลายคนรอแหละฝากหน่อย
ละครก็ยังไงก็ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ฮะว่าเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มถ่ายแล้วครับก็
อืม
อดใจรอกันนิดนึงฮะก็คิดถึงกันก็ไปดูพี่มากก่อน
ค่ะ นั่นไง
แล้วถ้าคิดถึงกันจริงๆก็ไปช้อปปิ้งด้วยแล้วก็ไปดูพี่มาก
อ๋ อ
แล้วก็รอละคร
ปิดท้ายจริงๆพี่โอโสดไหมคะตอนนี้
ครับ ตอนนี้โสดครับ
ค่ะจะ return พี่กิฟไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีวี่แววครับครับ
ถามตรงไปไหม
ผมก็ตอบตรงๆฮะก็ไม่มีฮะ
เนาะโสดไปก่อนช่วงนี้
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ happy
ครับ
เพราะตัวเองขายของหมดแล้วต้องจะให้ฝากอีก
ขายหมดมีขายอะไรอีกไหมฮะสารส้มแม่อะไรเงี้ยไหมฮะ
ตัวเองแม่สบายดีนะ
ไม่เอานะ แม่สบายดี
ตัวเองออก
ครับ
happy
แฮปปี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขายสารส้มแม่
ความรักมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจากเมื่อก่อนเหมือนเราแบบไม่ค่อยอยากจะพูดถึง
อ๋อ อ๋อก็ไม่หรอกครับมันก็ช่วงเดียวกันนี่แหละครับเพิ่งผ่านมาไม่นานก็ไม่มีอะไรครับโอ้ก็ตอบปกติครับผม
อาจจะมองว่าเอ๊ะตอนนี้หัวใจอาจจะแบบดีขึ้นแล้วหรือเปล่า
ไม่หรอกครับก็ตอนนี้ก็ยังเน้นทำงานอะไรอย่างงี้อย่างเดียวครับผม ใช่ฮะก็มันก็ไม่ได้ว่านานมากอะไรเงี้ยครับเพิ่งแป๊บเดียวเองครับ2-3 เดือนที่แล้วเอง
เหมือน
นอนร้องห่มร้องไห้ตั้งหลายคนหลาย
อ๋อก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วครับผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยคนคบกันนานเนอะพี่ก็ต้องมีบ้าง
ตอนนี้ยังนอนร้องไห้อยู่หรือเปล่าคะ
ตอนนี้ก็ไม่หรอกครับก็เน้นเรื่องทำงานมากกว่าว่าเอาเราก็คิดเรื่องงานอย่างเดียวอะไรเงี้ยฮะ
หรือว่ามีคนดันใจให้หายดีขึ้นหรือเปล่า
ไม่มีฮะครับผม
เป็นแฟนกับงาน เป็นแฟนกับงาน
ฮะ เป็นแฟนกับงานไปก่อนฮะตอนนี้
กับน้องใหม่เป็นไงบ้างคะตอนนี้ได้คุยกันยังไงบ้าง
แต่น้องใหม่ก็ ยังไม่ค่อยได้คุยอะไรกันครับน้องก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับ
ตอนนี้น้องเขาโดนข่าวเรื่องกับพี่องพี่เอเราให้กำลังใจยังไงบ้าง
ใช่ก็ผมก็ ให้กำลังใจเขาเพราะว่าก็คือน้องเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยฮะคือแบบคืออย่างโอ้เลิกกับกิฟอะไรเงี้ยคนก็บอกว่าน้องเป็นมือที่สามเนี่ยโอ้ต้องบอกตรงนี้เลยว่าน้องเขาไม่เกี่ยวฮะแล้วก็อย่าดึงน้องเขามาเกี่ยวเลยเพราะว่าน้องเขา เขาไม่เกี่ยวจริงๆฮะแล้วเราก็คบกับกิฟมาปกติอะไรเงี้ยแล้วเราพอเราเลิกกันเนี่ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวว่าพอผมคุยกับน้องเขามันต้องเลิกเพราะน้องเขาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เลยฮะก็อยากบอกตรงนี้ด้วยเพราะว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงด้วยเขาเสียด้วยอะไรเงี้ยก็อย่าเลยฮะ ก็บอกเขาสู้ๆอะไรเงี้ยอย่าไปคิดมากครับเพราะว่าบางที ข่าวก็คือข่าวบางอย่างก็อย่าไปคิดมากอะไรเงี้ยก็พยายามให้กำลังใจเขาครับ
อย่างล่าสุดมันก็มีข่าวแบบกับกัจจังกับคุณเหมือน tag team กันเล่นงาน
tag team กัน
ผมว่าไปกันใหญ่แล้วพี่ตอนนี้ คือมันไม่ใช่มวยปล้ำเลยพี่ที่จะมาแท็กกันเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยมันไม่ใช่หรอกฮะไม่มีครับผม
กับมีคุยต่อบ้างไหมคะ
กุ๊กกิ๊บก็มีบ้างครับก็มีคุยกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็น้อยมากครับ
ได้ถามถึงข่าวได้คุยกันถึงข่าว
ไม่ได้คุยครับ
น้องคิดจะมาปรับจูนกันอีกรอบนึงไหมคะ
คงไม่ครับตอนนี้ก็ทำงานเดียวฮะ
หลายคนก็มองว่าอาจจะสามารถกลับมากันได้ตรงนี้โอ้ว่ายังไงบ้าง
ตรงนี้โอ้ก็ ผมก็เราก็คุยกันเรียบร้อยแล้วเราก็ตกลงกันแบบนี้แล้วอะไรเงี้ยเราก็เรียบร้อยแล้วแบบว่า คงเป็นเพื่อนกันดีกว่าครับ
คือยังสามารถเป็นเพื่อนกันได้
ใช่ครับ
อย่างนี้ถ้า
คือเราไม่ได้เลิกกันแบบว่าเราโกรธกันหรือว่าแบบเกลียดกันอะไรมันไม่ใช่ครับเราก็เลิกกันด้วยดีอะไรก็ความเป็นเพื่อนอะไรมันก็ยังมีอยู่ครับผม
แล้วถ้าต่างฝ่ายต่างถ้ามีคนเข้ามาอย่างนี้ก็โอเค
ก็โอเคอยู่แล้วครับก็อย่างที่บอกครับก็เราก็เลิกกันแล้วครับ
แล้วถ้าเรามีสาวใหม่เราจะพาสาวสแกนให้กุ๊บกิ๊บดูไหมคะแบบสแกนให้หน่อยอะไรอย่างงี้ไหมกล้าขนาดนั้นไหม
คงไม่ครับพี่
แต่ด้วยความเป็นเพื่อนแล้วคุยกันทุกวันนี้อาจจะมีความหวั่นไหวด้วยหรือเปล่า
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่เลยใจแข็ง
ไม่เลยฮะใช่ฮะ
มันมีประเด็นที่พี่เฮเลนเขาโพสต์ประมาณว่าเป็นดีนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วกุ๊บกิ๊บก็มาเมนว่าสงสารโอม
อ๋อ
คนก็พาดพิงว่าเป็นมาเราอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่รู้เรื่องเลยครับ
อืม
แค่ได้ยินมาแต่ว่าผมไม่รู้เรื่องรายละเอียดอะไรเงี้ยฮะ
กับตอนนี้ความรู้สึกเราเรื่องของเรายังไม่จบมีข่าวเกาเหลาพวกนู่นพวกนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ผมก็รู้ตอนนี้ยังรู้สึกงงๆอยู่นะครับพี่ตึ๊บๆอยู่ช่วงนี้เพราะว่าโปรโมทหนังอย่างเดียวช่วงนี้ก็โปรโมทพี่มากพระโขนงอย่างเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็
มาก
พี่มาร์คครับผมแล้วก็ ผมพอมีนู่นนี่เข้ามาอะไรเงี้ยผมก็ ยังงงๆอยู่แต่ว่าผมก็บอกเท่าที่ผมรู้อะครับก็เรารู้แค่ไหนก็ แค่นั้นนะ
เราจะแบบว่าเป็นตัวกลางเชื่อมความสัมพันธ์ให้สาวเกาเหลาได้มันจบลงด้วยดีไหมคะเคลียร์กันเลย
คงไม่อะครับผมครับ ใช่ฮะครับ
ความสัมพันธ์กับใหม่นี้จะ
พัฒนาไหมครับโอ้
ตอนนี้ยังไม่มีครับถ้ามีผมบอกแน่นอนพี่ผมไม่เก็บไว้ครับ
จะเรียกว่าน้องใหม่มาดามใจเราได้ไหมคะ
คือไม่ใช่ครับไม่ได้คืออย่างที่โอบอกก็คือผม มันต้องใช้เวลาพี่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆผมจะแบบว่าเจอคนใหม่หรือว่าผมจะแบบว่าตกลงเป็นแฟนอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับผมก็ต้องเราก็ต้องคุยต้องทำความรู้จักกันอีกนานนะครับอย่างที่น้องเขายังเคยออกมาพูดเลยครับว่าถ้าจะเป็นอย่างนั้นก็ต้องคุยกันอีกนานอะไรเงี้ยแต่ว่า มันก็ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับผม
แล้วจะมีโอกาสพัฒนาป่ะฮะ
ไม่ฮะถ้าผมไม่กลัวว่าคนมองว่าปากแข็งเพราะว่าถ้ารู้จักโอจริงๆนะครับโอมีอะไรโอก็จะบอกครับไม่จำเป็นต้องโกหกหรอกครับเรื่องนี้
พอล่าสุดไปสัมภาษณ์คลิปมาคลิปบอกว่าถ้าโอ้คุยกับใหม่ก็ยินดีก็ทำให้หลายๆคนมองว่าเราหรือเปล่าคุยกับ
แล้วจะมีโอกาส
อ๋อผมว่าถ้ากิฟเขาพูดอย่างนั้นก็คือมันเขาก็บอกแค่ว่าเขายินดีฮะเขาก็ไม่คงไม่ได้หมายความอะไรลึกไปกว่านั้นนะครับผม
กับที่มันมีคนมองว่าเราสองคนกับใหม่ไปแล้วตอนนี้
ไม่ฮะถ้าคบผมบอกผมคบแน่นอนครับใช่ฮะ
ก็ยังยืนยัน
มีใครที่เราคุยเยอะกว่าน้องใหม่ไหมคะนอก
ไม่มีครับ มีครับมีแม่ฮะ แม่แล้วก็เพื่อนอะไรเงี้ยก็ ช่วงนี้งานยุ่งด้วยอะไรเงี้ยครับผม
คนรอบข้างก็จะเชียร์ให้เราคบกับน้องใหม่เหมือนกันนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าก็คืออย่างที่เขาบอกมันต้องเรื่องของอนาคตมันต้องใช้เวลาครับการทำความรู้จักใครสักคนหรือว่าตกลงเป็นแฟนอะไรเงี้ยของโอไม่รีบอยู่แล้วครับผม
จะเรียกว่าศึกษากันอยู่ได้ไหมคะตอนนี้
ศึกษาไหมก็คุยกันปกติครับผม
เรียกได้ว่าสนิทสุดๆหรือเปล่าคะ
ก็เป็นคนเดียวที่คุยครับผม
ตอน
ก็คุยแบบก็อย่างที่เขาบอกครับ
ทีนี้ไปเวลาไปไหนมาไหนคนจะจับตาเราเป็นพิเศษกลัวป่ะฮะกดดัน
ไม่กลัวครับอย่างที่โอบอกว่าแต่ว่าโอ้กลัวอย่างเดียวคือคนจะมองว่าน้องเป็นมือที่สามอะไรเงี้ยแต่โอก็บอกว่ามันไม่ใช่ฮะแล้วก็ถ้ามันมีอะไรพัฒนาโอก็จะบอกอยู่แล้วครับ
สรุปว่าตอนนี้คุยคนเดียวเราคุยมากที่สุดคือน้องใหม่
ใช่ครับแต่ว่าก็คุยกันน้อยมากอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องเขาก็ยุ่งถ่ายละครถ่ายอะไรเงี้ยมันก็ บางทีก็ไม่ได้คุยกันเลยฮะ
เรากล้าที่จะไปเดท ไปนั่นใหม่
ตอนนี้มันไม่มีเวลาหรือว่าไม่มีอะไรเวลาไปทำอะไรอย่างนั้นเลยฮะก็ยุ่งต่างคนต่างยุ่งน้องก็ถ่ายละครอะไรเงี้ยผมก็แต่ก็ถ้าก็อย่างที่บอกครับก็อย่ามองว่านู่นนี่อะไรเลยฮะถ้ามีอะไรโอ้บอกแน่นอน
สุดท้ายมาก
ครับสุดท้ายนะครับขอฝากผลงานไว้เลยครับอันนี้ภูมิใจเสนอเลยครับผมก็
ออกอากาศด้วยนะอันนี้ออกอากาศด้วย
ครับอันนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องใหม่ของโอ้ครับพี่มากพระโขนงครับหลายคนอาจจะเห็น โปรโมทเห็นอะไรเงี้ย พี่มากพระโขนงครับ ชื่อโอ้ในเรื่องนะฮะชื่อมาร์คครับใช่ฮะ พ่อไม่มีชื่อฮะพ่อแต่เรียกพ่อว่า Daddy Daddy อยู่อเมริกากับพวก missionary ฮะ แต่ว่า เพื่อนที่ทุ่งพระโขนงเนี่ยเขาเรียกกันไม่ได้เขามาร์คคือมาร์คผมบอกเอ้ยเราเรียกมากแล้วกัน ใช่ ยังไงก็อย่าลืมไปดูฮะเป็นหนัง comedy เบาสมองแล้วก็มีความซึ้งด้วยอะไรเงี้ยครับผม28 เดือนนี้ฮะมาดูได้เลยครับ
โอเคค่ะโอ้เดี๋ยวขอหนึ่งคำถามนะคะ